สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ในช่วง Pop News แบบนี้นะคะ แน่นอนเรามีเรื่องราวของเทคโนโลยีมาฝากกันอีกแล้ว ใครที่ชื่นชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลง วันนี้เนี่ยแน่พาเพื่อนๆ มาที่งานนี้เลยค่ะ Discover Your DNA นั่นเองนะคะ เขาบอกว่ามีนวัตกรรมเป็นหูฟังที่แบบเป็นหนึ่งเดียวในศตวรรษตอนนี้นะคะ ที่เป็นสามเหลี่ยม เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เอ๊ะทำไมมันถึงเป็นสามเหลี่ยมนะคะ อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันพิเศษยังไง เดี๋ยวเราตามหน่อยแน่เข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
Reaching for the stars, out of body, out of mind, out of body, out of mind, out of body, out of mind.
ไดนามิกผู้นำตลาดสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ชั้นนำของไทย จัดงานใหญ่ระดับตำนานชวนสาวกคนรักเสียงเพลง ร่วมสัมผัสประสบการณ์ใหม่ในโลกแห่งดนตรี เหนือจินตนาการไปกับสุดยอดหูฟังทรงพลังแห่งศตวรรษ Monster DNA Headphone ดีไซน์สามเหลี่ยมหนึ่งเดียวในโลก หวังเจาะตลาดคนรุ่นใหม่ที่มีไลฟ์สไตล์โดดเด่นเป็นของตัวเอง
สวัสดีค่ะนี่อยู่กับผู้บริหารของทาง
สวัสดีค่ะ
Monster DNA เป็นที่เรียบร้อยแล้ว การเปิดตัวหูฟังที่บอกว่าเป็นหนึ่งเดียว
เดียวใช่ค่ะ
มันพิเศษยังไงแล้วมันมีทั้งหมดกี่รุ่นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้นะคะ หูฟัง DNA เป็นหูฟังรูปทรงสามเหลี่ยม
ค่ะ
แบบเดียวของโลกนะตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการดีไซน์ที่เป็นของตัวเอง ต้องการที่จะแสดงความเป็น DNA ของตัวเองออกมาอย่างมากที่สุด
ค่ะ
เดียคิดว่าหูฟัง DNA นี้เหมาะกับคุณได้แล้วแน่นอนค่ะ
ตอนนี้มีให้เลือกทั้งหมดกี่รุ่นกี่สีกี่แบบบ้าง
คือตอนนี้ค่ะ DNA ที่มีขายในประเทศไทยอ่ะตอนนี้มี4สีคือสี อันนี้คือเรียกว่าสีน้ำเงินสีโคบอลต์นะคะ แล้วก็จะมีสีขาว สีดำและสุดท้ายคือสี teal สี teal จะเป็นตัวเหมือนกับตัว mock up หูฟังด้านนี้ที่ตัวใหญ่ใช่เป็นตัวสีเขียวขาว
อ๋อ
ตัวนี้เป็นตัวที่เราอยากจะชูโรงขึ้นมาเลย เพราะว่าก็คือว่าจะเหมาะกับแบบการแต่งตัวในทุกสไตล์มากเลยค่ะ การที่อยากจะได้ฟังเสียงเพลงที่มีคุณภาพจากหูฟังที่มีคุณภาพ อยากจะขอแนะนำ Monster DNA ตัวนี้นะคะ ที่จะตอบโจทย์คุณในทุกๆ โจทย์ ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงในทุกๆ แนวเพลง รวมถึงดีไซน์ที่สามารถเข้าได้กับการแต่งกายแบบแฟชั่นด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ขอฝาก Monster DNA ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Monster DNA หูฟังแบบ On-Ear Headphone ที่มาพร้อมกับแนวคิด The Shape of Things to Come ที่นำรูปทรงสามเหลี่ยมมาใช้ในการออกแบบ เป็นดีไซน์ที่ไม่เคยมีหูฟังยี่ห้ออื่นทำมาก่อน และนอกจากนั้นยังมีฟังก์ชัน Music Share ที่สามารถเชื่อมหูฟังได้สูงสุดถึง 4 ตัว ที่เอาใจนักฟังเพลงให้ชวนเหล่าแก๊งเพื่อนๆมาฟังพร้อมๆกัน โดยไม่ทำให้เสียงตกลงไป จัดเป็น headphone ขั้นเทพที่ช่วยเสริมบุคลิกให้ผู้ใช้ดูมีไลฟ์สไตล์ล้ำสมัยนำแฟชั่นไม่ซ้ำใครค่ะ
และตอนนี้นะคะไหนแน่ก็อยู่กับอีกหนึ่งคนที่เชื่อว่าแฟนๆช่องป๊อปรู้จักกันเป็นอย่างดี แล้วก็คิดถึงเธออย่างแน่นอนนั่นก็คือพี่เมลิซ่านั่นเอง สวัสดีค่ะ โอ้ตอนนี้พี่มาริซ่าอัปเดตผลงานนิดนึงกำลังทำอะไรอยู่บ้างคะ
ได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ยังเป็นดีเจที่คลื่นวิทยุเมท107นะคะ และตอนนั้นก็เป็นพิธีกรตามงานอีเวนต์เปิดตัวนู่นนี่นั่นไป
นี่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นงานที่พี่มาริซ่าทำอยู่แล้วก็ต้องเกี่ยวข้องกับ headphone อยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนนะคะ คือมันจะเป็นดีเจจันทร์ถึงศุกร์เลย ก็คือต้องมีการฟังเพลงอัปเดตเพลงเยอะมาก และแน่นอนนะคะ การที่เราเป็นดีเจเนี่ยต้องใช้หูฟังทุกวันจริงๆ ขาดไม่ได้ แค่ขาดปุ๊บนะคะพูดไม่รู้เรื่องเลย ต้องมีจริงๆเลยสำคัญมาก
Take me away, I wanna come with you. I wanna feel the clouds in the sky like you do.
โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะคะที่เชื่อว่าถูกใจใครหลายคนอย่างแน่นอนนะคะ กับ Monster DNA นั่นเองนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีเป็นเจ้าของต้องรีบไปจับจองกันแล้วค่ะ ส่วนวันนี้หมดเวลาของแน่แล้วนะคะ คราวหน้า Pop News จะพาเพื่อนไปงานอีเวนต์ไหนอีก อย่าลืมติดตามชมวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Reaching for the stars out of body.
Audio Jungle.